สวัสดีค่ะสามแม่แซ่ซอง
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสามแม่อยู่กันที่โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลรัษฎาค่ะ เรามาเรียนรู้ปราชญ์ท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่นของตำบลรัษฎา ซึ่งมีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม ด้านอาหาร ภูเก็ตของเราเป็นจังหวัดที่เป็นพหุสังคมอยู่รวมกันหลายเชื้อชาติทำให้ได้ความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมทางด้านอาหาร จึงมีอัตลักษณ์เฉพาะถิ่น ภูเก็ตมีอาหารพื้นถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ จนกลายเป็นอัตลักษณ์ประจำถิ่นหลายชนิดทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับ EP แรกนะคะ เราจะไปพบกับน้ำสมุนไพรนะคะ ได้ยินว่าน้ำสมุนไพรที่นี่อร่อยที่สุดใน3โลกต้องให้แม่พัดนะคะพาไปชมว่าเป็นยังไงบ้างเป็นน้ำสมุนไพรอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
นอกจากน้ำสมุนไพรใบเตยตะไคร้หอมแล้วนะคะ วันนี้แม่พัดยังนำเสนอเกลือเคยอีกหนึ่งอย่างที่ขึ้นชื่อของภูเก็ตค่ะ รับรองว่าเด็ดไม่แพ้ที่อื่นเลยค่ะ ส่วนของแม่จุ๊ดมีอะไรคะวันนี้
ค่ะ ของแม่จุดไม่ได้ธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาที่ไม่ธรรมดาค่ะ
นี่
ถั่วงอกกันผัดถั่วงอกกันธรรมดาเกินไปค่ะ
ธรรมดาไป เบาๆ
ของแม่จุดต้องผัดเต่าแหงไส้เต่าปัวอร่อยเลิศค่ะ
น่า ภูเก็ตจริงๆ
ค่ะค่ะ
มิชลินจะต้องมาที่นี่แล้วล่ะค่ะ
ใช่ค่ะเทคนิคทำอย่างไรถึงอร่อยอร่อยมากจริงๆค่ะ
สำหรับแม่ตุ๊กนะคะแกงขี้เหล็กค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าแกงขี้เหล็กเป็นยังไงบ้างนอกจากจะมีสรรพคุณทางยาแล้วเขาดียังไงบ้างด้วยความอร่อยนะคะไปดูว่าคนพื้นถิ่นจริงๆแล้วเขาทำอร่อยขนาดไหนเราอาจจะกินแกงขี้เหล็กได้ทุกที่นะคะแต่ถ้ามากินที่รัษฎารับรองว่าอร่อยจริงนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ที่นี่จะเน้นเรื่องสุขภาพเลยค่ะ
ไปชมกันค่ะใช่ค่ะเราไปชมกันเลยนะคะไปกันค่ะ
ไปกันเลยไหมคะไปเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะจี้ช้างสวัสดีค่ะจี้เช
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ง จี้ช้างหรือคุณแม่นิตยาเจนธนากูลนะคะแล้วก็จี้เชงอัมพรนะคะเตชะอะไรเอ่ย ค่ะก็จะมาสาธิตการทำแกงขี้เหล็กให้พวกเราดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะจี้ช้างวันนี้นี่เตรียมอุปกรณ์มาวัสดุดิบมา
ใช่ค่ะ วันนี้เตรียมอุปกรณ์มาเครื่องแกงสมุนไพรจ้า
พร้อมทั้งวัตถุดิบมาเรียบร้อยเลยนะคะ ค่ะแล้วเดี๋ยวจี้ช้างจะสาธิตการแกงให้เราดูแล้วเราไปมาชิมกันนะคะเชิญค่ะจี้ช้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้จี้ช้างทำอะไรเอ่ย
ตอนนี้ต้องใส่เครื่องแกงค่ะ น้ำกะทิเดือดใส่เครื่องแกงนะคะ
คอยหยิบให้นะคะ อ๋อใส่เครื่องแกงนะคะนี่กำลังเดือดเลยค่ะหอมจังเลยค่ะ
ค่ะ
หอมมากค่ะนี่เฉพาะเครื่องแกงนะคะหอมมากเลยเข้มข้นมากเลยค่ะ หอมค่ะหอมมากเลยไม่น่าหรอกเขาบอกว่าอร่อยของจี้ช้างทำนี้ต้องอร่อยนะคะนี่คือภูมิปัญญาอีกท่านหนึ่งนะคะเป็นนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุพวกเรานี่เองนะคะเป็นครูภูมิปัญญานะคะถ้าแกงขี้เหล็กที่อร่อยก็ต้องจี้ช้างนะคะอร่อยที่สุดเลยแล้วเดี๋ยวลองมาชิมที่โรงเรียนนะคะแล้วก็เดือดแล้วค่ะ
เออ ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไป ใส่ขี้เหล็กลงไปนะคะ
ใส่ขี้เหล็กนะคะ เดือดแล้วนะคะแล้วก็ใส่ขี้เหล็กใช่ไหมคะ
ค่ะใส่ขี้เหล็กเลยค่ะเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเอาออกก่อนอย่า
ขี้เหล็กนี้ก็ต้องเป็น เก็บสดใช่ไหมคะเจ๊
ค่ะ
เก็บสดใช่ไหมคะแล้วเรามาต้ม
อ๋อเก็บสดแล้วมาต้มค่ะ
อ๋อเก็บสดๆแล้วก็มาต้มนะคะ
ค่ะ
ค่ะต้มแล้วคั้นน้ำทิ้ง
ต้มสองครั้งค่ะ
ต้มสองครั้งแล้วก็คั้นน้ำทิ้งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เดือดแล้วค่ะใส่อะไรต่อคะ
เดี๋ยวเดือดสักพักก่อน
ต้องรอให้เดือดสักพักหนึ่งนะคะเครื่องปรุงวันนี้จี้
ค่ะ ค่ะ เครื่องปรุงมีเกลือค่ะ
ใส่เกลือนะคะเครื่องปรุงมีเกลือปลายช้อนนะคะ
แล้วก็น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายค่ะ
น้ำตาลปี๊บใส่สองอย่างนะคะ
น้ำตาลปี๊บ
ค่ะ
ค่ะใส่น้ำตาลทรายแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บด้วยเพื่ออะไรคะเจ๊คะ
ค่ะ น้ำตาลปี๊บมันจะกลมกล่อมน้ำตาลทรายมันจะแหลมหน่อยนึง
อ๋อค่ะให้รสชาติออกมากลมกล่อมนะคะ
ค่ะ
วันนี้เจ๊แกงใส่อะไรคะ
ใส่เนื้อปลาแร่ค่ะ
ปลาอะไรคะ
ปลากิมสัวค่ะ
ใส่ปลากิมสวนนะคะปลากิมสวนนี่ก็เป็นปลาของทะเลอันดามันบ้านเรานี่ใช่ไหมคะของภูเก็ตเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ของภูเก็ตค่ะ
คนภูเก็ตชอบกินปลานี้นะคะทำได้หลายเมนูนะคะใช่ไหมคะ
จ้า จ้า ใช่ค่ะ
หอมจังเลยค่ะ
ยัง
ปรุงรสเครื่องปรุงก็ไม่เยอะนะคะเจ๊แต่ทำไมอร่อยคะรสอร่อยอยู่ที่ใจแล้วก็ฝีมือค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทำด้วยความใส่ใจ
ค่ะ
อร่อยหอมมากเลยค่ะที่เช้งขาหอมไหมคะ
หอมค่ะ
หอมนะคะดูนี่โอ้น่าทานมากเลย เดือดตุบๆแล้ว เดือดนานไหมคะกว่าจะสุก
อ๋อไม่นานค่ะประมาณ5 นาทีนะคะ
เพราะว่าใบขี้เหล็กเราต้มมาแล้วใช่ไหมคะ
ใบขี้เหล็กต้มมาเรียบร้อย
สุกแล้วเพราะฉะนั้นแกงไม่นานนะคะน้ำกะทิเดือดทีนี้เราก็จะใส่
ค่ะ ค่ะ
หัวกะทิใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้ใส่หัวกะทิแล้วค่ะ
ค่ะ โอเค หอมมากเลยคุณผู้ชมคะน่าทานมากเลย ค่ะ เข้มข้นค่ะ
แล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะจ๊ะ
ปรุงรส แล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะคะดับกลิ่นคาวใช่ไหมคะแล้วก็เพิ่มรสชาตินะคะ
ค่ะ
แกงขี้เหล็กนะคะนอกจากจะอร่อยแล้วนะคะยังมีสรรพคุณทางยาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่เฉพาะใบนะคะรากหรือต้น
ค่ะ
หรือว่าดอกก็มีสรรพคุณทางยาทั้งนั้นเลยนะคะก็ทานขี้เหล็กแล้วดีนะคะดีต่อสุขภาพค่ะ
มันมีหมดเลยค่ะ ค่ะ จ้า จ้า
นี่เสร็จแล้วใช่ไหมคะแม่คะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะแม่ตักให้น้องชิมหน่อย แกงตักแกงตัก แกง จะขอชิมนะคะว่าเป็นยังไง ค่ะตอนนี้แกงแม่ก็เสร็จแล้วนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ที่เป็นคนชอบกินแกงขี้เหล็กมากเลยค่ะ แล้วก็กินมาหลายที่แต่ที่อร่อยที่สุดรู้สึกว่าจะเป็นที่นี่เพราะว่าแม่เขาแกงมาจากบ้านให้พวกเราทานวันนี้แม่เขามาสาธิตการทำที่นี่ให้พวกเราดูนะคะเราจะได้รู้ว่าแม่เขาแกงจริงหรือเปล่าที่บ้านกับที่นี่รสชาติเดียวกันหรือเปล่า อร่อยมากค่ะ อร่อยเหมือนเดิมค่ะ รสชาติไม่เปลี่ยนเลย แสดงว่านี่คือของจริงของแท้แน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
อร่อยมากค่ะ ขอบคุณแม่มากเลยนะคะมาให้ความรู้กับพวกเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือภูมิปัญญาอีกท่านหนึ่งนะคะ ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยค่ะขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ
จ้าจ้า
แล้วเจอกับคลิปต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 วันนี้แม่จูจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูการผัดถั่วงอกของโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลรัศยา ผัดถั่วงอกดูว่าจะง่ายนะคะ แต่จริงๆไม่ง่าย คือผัดอย่างไรให้อร่อยนะคะ มีเทคนิค จาก พี่เอียดคุณสมใจโชคเกื้อนะคะพี่เอียดคะพี่เอียดแนะนำหน่อยค่ะว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
ค่ะ อันดับแรกก็คือมี เต้ากั้ว แล้วก็ขึ้นช่ายเอ้ยกุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายค่ะค่ะ
แล้วก็มีกระเทียม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เต้าแง่
ถั่วงอกหรือเต่าแหงของคนภูเก็ตนะคะค่ะ
เตาแง่ เตาแง่ แล้วก็มีส่วนผสมก็มี
ค่ะ เครื่องปรุงนะคะเครื่องปรุงค่ะ
ซีอิ๊ว ซีอิ๊ว ขาว
ค่ะหรือชื่อเชงนะคะที่คนภูเก็ตที่เราใช้เป็นประจำค่ะ
น้ำมัน อ่า ค่ะแล้วก็น้ำมัน หอย
น้ำมันหอย
แล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็
อะไรคะ
อันนี้ก็จิ้วเช้งเหมือนกันค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วก็วิธีการทำนะคะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะคะไปดู วิธีการทำผัดถั่วงอกที่อร่อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันดับแรกนะคะเราจะต้องใช้
น้ำมันค่ะ
น้ำมันพืชนะคะค่ะ
ใส่พอประมาณนะคะ
ค่ะ แล้วตามด้วย
กระเทียมสับค่ะ
ค่ะค่ะหรือคนภูเก็ตเขาจะเรียกว่าขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าเชี่ยนพางค่ะนะคะเชี่ยนพางให้หอม
หัว เนี่ย ต้องเคี่ยนฟางให้หอมเลยผัดให้หอมก่อนนะคะเคล็ดลับคือ
ค่ะ
ต้องให้กระเทียมหอมมากค่ะ
นะคะต้องให้หอมนะคะอุ้ยกลิ่นโชยมาแล้วค่ะหอมมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ได้แล้วใช่ไหมคะพี่เอียดค่ะแล้วก็ตามด้วยเต้ากัวนะคะ
เอาเกลือ
หรือเต้าหู้เหลืองค่ะเราก็ใส่เต้ากัวลงไป ทอดนะคะทอดก่อนให้เรือง ผัดให้หอม
ค่ะ
แล้วใส่อะไรอีกพี่เอียดคะ
ใส่ซีอิ๊ว
ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะหรือใส่จิ้วเชงลงไป
ใส่จิ้วเช้ง
ค่ะ แล้วตามด้วย นะคะ
แล้วก็น้ำมันหอ้ย
นำมันหอยเครื่องปรุง แล้วก็น้ำตาลเล็กน้อยนะคะใส่
น้ำตาลนิดนึง
ค่ะ หอมอุ้ยหอมมากเลยค่ะ
หอมค่ะ
หอมนะคะ ค่ะ
เอาเมื่อ
แล้วก็นางเอกของเราค่ะเต่าเงหรือถั่วงอกค่ะ
เสร็จแล้วก็ เตาแหงค่ะ
ค่ะ โอ้ยหอมจังเลยค่ะพี่เอียน
อร่อยค่ะนี่สูต้
โอ ใช่
รของคนภูเก็ตนะคะ
ค่ะ นี่สูตรดั้งเดิมของภูเก็ตเลยใช่ไหมคะแล้วก็เติมนิดนึง
ใช่ค่ะ เติมด้วยน้ำซุปนิดนึงค่ะเพื่อความอร่อย
นะ นิดหนึ่งนะคะ นิดเดียวค่ะ
แล้วก็
แล้วตามไปด้วยใบกุ้ยช่ายค่ะค่ะพี่เอียดค่ะ กุ้ยช่ายค่ะ หอมมากหอมมากค่ะ
ค่ะ เนี่ยหน้าตาสว
นะคะสวยมีเหลืองมีขาวมีเขียวแล้วก็สำคัญหอมค่ะ
ย อร่อยด้วย หอมมาก
หอมแล้วก็แน่นอนเลยว่ากระทะนี้ ถั่วงอกหรือผัดเตาแหงกระทะนี้ต้องอร่อยมากค่ะแม่จุด confirm ค่ะ โอ้หิวข้าวค่ะพี่เอียดหิวข้าวแล้วค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ
ค่ะ
พี่เอียดคะเดี๋ยวก่อน โอ้โห ชิม
เป็นไงคะอร่อยไหมคะ
อร่อยมากจริงๆค่ะ มันนัวมันกลมกล่อมมันอร่อยแล้วก็มีความ กรอบของถั่วงอกอยู่นะคะ
ค่ะ
สุดยอดมากเลยค่ะ
เตาแหงนะคะเตาแหงค่ะ
ใช่ เตาแหงกับเตากัวนี่มันเข้ากันมากๆเลยค่ะ
เข้ากันมากค่ะ
ค่ะอยากชิมผัดเตาแหงอร่อยอร่อยต้องมาที่โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลรัษฎานะคะ
ค่ะ
วันนี้แม่จู๊ดจบการผัดถั่วงอกกระทะอร่อยไว้แค่นี้นะคะขอเชิญท่านรับชมใน EP ต่อไปนะคะเป็นการทำอะไรของโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลรัษฎาขอเชิญรับชมในตอนต่อไปนะคะพี่เอียดคะเราจบกันแค่นี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ทั้งสองท่านบ่ายๆวันนี้ค่ะ เรามาชิมน้ำปลาหวานสูตรพิเศษ ซึ่งอร่อยเหนียวข้นของพี่เหลียนจูเท่าที่ทราบมานะคะ แม่พัดทราบมาว่าอย่างน้ำปลาหวานส่วนผสมก็จะมีกุ้งแห้งป่น มีกะปินิดนึง แล้วก็มีน้ำตาลทรายเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวแต่สูตรนี้เป็นสูตรพิเศษค่ะ พิเศษยังไงคะพี่
เบะเต้ค่ะ
เพิ่มแบะแซค่ะ เพื่อความเข้มข้นเหนียวนุ่ม
เข้มข้น
พัดเคยเจอน้ำปลาหวานบางสูตรที่พอเราตักมา เวลาชิมน้ำปลาหวาน เป็นคนที่ชอบแบบว่าหยิบมะม่วงมาแล้วก็ตักขึ้นไงคะ แล้วถ้าเจอสูตรเข้มข้นอย่างเงี้ยรสชาติจะอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้พี่เหรียญจูแนะนำส่วนผสม แล้วก็วิธีทำขั้นตอนให้พวกเราและก็ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมหน่อยว่าส่วนผสมของพี่มีอะไรบ้างคะ หลักๆก็คงจะเป็นกุ้งแห้
กุ้งแห้ง
งค่ะ
พริกสด
พริกสดค่ะ
เบะเต้
แปะแซ
เคยหวาน
กะปิหวานหรือเคยหวานนะคะ แล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดในสัดส่วนที่พอสมควรเอาที่สำคัญมีหอมด้วยหอมแดงด้วยนะคะ
หัวหอม หอมแดงด้วย
แล้วก็นำส่วนผสมทั้งหมดมาปั่นหรือว่าตำคะของพี่ทำ
ปั่นไม่ปั่นแต่กุ้งแห้งอย่างเดียว
ปั่นแต่กุ้งแห้งอย่างเดียวค่ะกุ้งแห้งพอแหลกเหลวเป็นชิ้นเล็กๆแล้ว
อ่า อืม
แล้วก็นำส่วนผสมทั้งหมด
ใช่
คลุกเคล้า โดยการเคี่ยว
ใช่เคี่ยว
บนเตาไฟค่ะ
โอเค
เคี่ยวสักประมาณกี่นาทีได้คะ
ครึ่งชั่วโมงกว่า
เคี่ยวครึ่งชั่วโมงนะคะ นี่ก็คือความสวยงามของ น้ำปลาหวาน เพราะว่าถ้าเราใช้เวลาเคี่ยวนาน ความใสความวาวของน้ำปลาหวานมันจะมีใช่ไหมคะพี่เท่าที่
ใช่
มีเกร็ดแม่บ้านเล็กๆน้อยที่พอจะรู้ แต่ว่าทั้งหมดจะไม่รู้ แต่รู้ว่าคือถ้าทำให้น้ำปลาหวานอร่อย แล้วก็การเคี่ยวให้น้ำปลาหวานมีสีสันที่สวยงาม คือเคี่ยวประมาณครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
แล้วก็ในรสชาติของน้ำปลาหวานต้องเป็นหวานนำอยู่แล้วใช่ไหมคะ หรือว่าชิมตามใจชอบ
ใส่ซีอิ๊วด้วยนะซีอิ๊ว
อ๋อมีซีอิ๊วอีกอย่างหนึ่งค่ะ เทคนิคของพี่เหลียนจูซีอิ๊วขาวนิดนึง
ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊ว
แล้วเราปรุงตามใจชอบได้เลย
จ้ะ
และน้ำปลาหวานสูตรภูเก็ตของเราที่สำคัญ มะม่วง
มะม่วงแอปเปิ้ล
นี่ก็มะม่วงริมรั้วเหมือนกันนะคะ ต้องใช้มะม่วงแอปเปิลอย่างนี้เลยค่ะ ถึงจะอร่อยเพราะเนื้อมันจะแข็ง เวลาเราตัดเป็นชิ้นคำแบ่งทาน มันจะอร่อยกรอบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
นี่ค่ะ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ แม่พัดเองจะชอบน้ำปลาหวานสูตรข้นๆ เวลาชิมน้ำปลาหวานแม่พัดจะใช้วิธีอย่างนี้เลยค่ะ ตักอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อความอร่อย เดี๋ยวจะลองชิมเลยค่ะ ว่า นี่ค่ะเห็นไหมคะ ความวาวของน้ำปลาหวานที่เคี่ยวมาประมาณ 30 นาที แล้วเรามาชิมรสชาติกัน ขออนุญาตนะคะ อร่อย
อร่อยจริงๆค่ะ
ไหม
วันนี้เราได้สูตรมะม่วงน้ำปลาหวานมาแล้วนะคะ ว่ามีส่วนพิเศษยังไงบ้าง ถ้าหากว่าท่านสนใจอยากได้สูตรนี้ เชิญแวะมาเยี่ยมชมเราที่โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลรัษฎาค่ะ เรามีปราชญ์หลาย ๆ ด้านในส่วนของเรื่องอาหารที่จะถ่ายทอดแล้วก็นำเสนอสืบสานแล้วก็ส่งต่อให้ผู้ทุกท่านที่สนใจค่ะสำหรับวันนี้เราต้องคงลาคลิปน้ำปลาหวานไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะคุณพี่ ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามพวกเรามา สวัสดีค่ะ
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 สวัสดี
สวัสดีค่ะจิ้มหมอย
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาเจอกับคุณพี่ทั้งสองท่านชื่อจิ้มหมอยเหมือนกันเลยค่ะ จิ้มหมอยสุวรรณาแล้วก็จิ้มหมอยอุบลรัตน์วันนี้มานำเสนอน้ำสมุนไพรใบเตยตะไคร้หอมค่ะ ซึ่งเป็นน้ำสมุนไพรที่บำรุงร่างกาย เป็นน้ำดื่มเพื่อสุขภาพ เราจะสามารถทำได้ทั้งร้อนและก็เย็น น้ำสมุนไพรในส่วนของใบเตยจะมีสรรพคุณ ต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งและทำให้ระบบหัวใจเราแข็งแรง ส่วนตะไคร้หอมจะทำให้ ระบบ ขับลมของเราดีขึ้น ในวัยของผู้สูงอายุ น้ำสมุนไพรจึงมีส่วนจำเป็น มีส่วนสำคัญที่จะทำให้ร่างกายสุขภาพเราดีขึ้นค่ะ เราทราบสรรพคุณของน้ำชาสมุนไพรกันแล้ว เราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ น้ำชาสมุนไพรในวันนี้ลำดับแรกเราต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้มน้ำให้เดือดน้ำอยู่ที่จุดเดือดน่าจะสักประมาณ
ต้องนะ
15 นาทีค่ะ
ก็ใส่พร้อมกับใส่ใบเตย
ใบเตยที่เราคัดสรรมาแล้วต้องเป็นใบเตยแก่ๆนิดนึง
ใช่ ใบเตย แล้วก็ใบ
ส่วนตะไคร้
ตะไคร้หอม
เราก็เลือกต้นที่อวบๆล้างทั้งหมดให้สะอาด
ใช่
ตะไคร้เราก็ทุบให้มัน แตกๆนิดนึงเพื่อได้เพิ่มความหอมของตะไคร้นะคะ
ใส่ จ้า
เราใส่ลงไปในหม้อที่น้ำเดือดแล้ว
ต้มประมาณสัก15 นาที
ต้มอีกประมาณ 15 นาทีจนมีกลิ่นหอมค่ะสังเกตว่ามีกลิ่นหอมด้วยค่ะ
ใช่ พอกลิ่นหอมแล้วก็ได้ถ้าจะทานเป็นน้ำชา
ถ้าทานเป็นน้ำชาเราสามารถทานเป็นน้ำชาได้เลย
ใช่
ยิ่งช่วงนี้เป็นฤดูฝนเราจะจิบเป็นชาร้อน นี่ยามบ่ายโทรหาเพื่อนมานัดแนะคุยกัน แล้วก็จิบเป็นชายามบ่ายได้ แต่ถ้าหากวันไหนที่อากาศร้อน เราสามารถ
ใส่น้ำตาล
เติมน้ำตาล
เติมน้ำตาลลงไปสักนิดนิด
นิดนึงเพื่อให้ออกรสหวานนิดหน่อยค่ะ
ให้มันพอ รสหวาน
เพื่อสุขภาพด้วย ค่ะ แล้วก็เติมน้ำแข็งลงไปเป็นชาเย็น เป็นให้มีรส คือรสชาติความหอมจริงๆแล้วมันมีอยู่นะคะ แต่ว่าเพิ่มน้ำตาลไปนิดนึงเพื่อให้ความสดชื่นในช่วงวันที่อากาศร้อนค่ะ หลังจากที่เราต้มชาสมุนไพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ถึงขั้นตอนการชิมกันแล้วล่ะค่ะ แม่พัดจะเป็นคนทดลองว่ากลิ่นชาที่หอม ชิมแล้วจะสดชื่นหรือเปล่า ลองชิมนะคะ
เริ่มจากชาร้อนค่ะ ชาร้อนเหมาะกับอากาศครึ้มฝน ช่วงฤดูฝน
ชื่นใจ
ชื่นใจมากเฮ้ยแต่มันมีกลิ่นหอมนะคะ มันมีกลิ่นหวานแล้วก็กลิ่นหอม เวลาจิบน้ำชาเข้าไปจะมีกลิ่นหอมของใบเตยแล้วก็ตะไคร้ด้วย อันนี้ดูสดชื่นมาก เดี๋ยวต้องลองแบบเย็นด้วยค่ะ แบบเย็นนี้เหมาะกับผู้ที่สูงวัยน้อยกว่านิดนึง ก็ไม่ได้หวานมากค่ะ เป็นน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพ แต่ถ้าให้เลือกจริงๆ แม่พัดเลือกแบบนี้ค่ะ ซึ่งเป็นน้ำชาที่จิบยามบ่าย และได้ความหอมมากกว่าที่เติมน้ำแข็ง ถ้าหากว่ามีท่านใดที่สนใจ อยากจะจิบชาที่พวกเราได้ปรุงแต่งในวันนี้นะคะ เชิญมาได้ที่โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลรัษฎาค่ะ ได้ทั้งสาระความรู้ แล้วก็ได้จิบชาหอมๆเพื่อสุขภาพค่ะ เรียนเชิญนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราต้องขอจบรายการน้ำชาสมุนไพรตะไคร้หอมใบเตยไว้เพียงเท่านี้ลำดับต่อไปจะได้พบกับเมนูอื่นๆ ที่มีอีกหลากหลายค่ะสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปเลยดีไหมคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ภารกิจของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาอาหารก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกๆ
ได้เวลา
ค่ะ
เมนูค่ะ
มื้อเที่ยงพอดีเลยค่ะอาหารที่ขึ้นโต๊ะวันนี้ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีแกงขี้เหล็ก
ี ปลา
ที่เลิศอร่อยค่ะกับปลาสดนะคะ
แกงขี้เหล็กปลา ค่ะ แล้วก
แล้วก็
็
ผัดเตาแง้
ค่ะ
ที่อร่อยมากหอมโหมันโชยเข้าจมูกหิวข้าวพี่จะหิวข้าวแล้วค่ะ
ค่ะ ส่วนน้ำสมุนไพร
ค่ะ
ตะไคร้ใบเตยเพื่อสุขภาพ
ค่ะ นี่ค่ะ ข้าวหอมกรุ่นค่ะ
ข้าวสวยหอมๆ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นผลไม้
ค่ะ
มะม่วงสดพร้อมกับน้ำปลาหวาน
ค่ะ เกลือเคยค่ะเกลือเคยภูเก็ตน่าอร่อยมากเลยนะ
สูตรพิเศษค่ะ
นี่คือตัวอย่างนะคะ
คะ
เดี๋ยวเราไปดูของจริงหลังครัวกันอีกค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพี่จุ๊ดพาไปชมครัวกันนะคะ
แวะเยี่ยมชมครัวกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
นี่ค่ะ เป็นมะม่วงน้ำปลาหวาน ที่ทำกันเมื่อกี้สูตรแม่เหลียนจู อันนี้เป็นน้ำสมุนไพรใบเตยหอมสูตรสุขภาพและนี่คือ
ผัดเตาแง
ภูเก็ตค่ะ
ค่ะอร่อยอู้หอมค่ะหิวข้าว
หอมใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะรอแป๊บนึงถึงมื้อเที่ยงพอดี
ค่ะ ค่ะ
ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ
ค่ะ
นี่แกงขี้เหล็กนะค
และก็ อันนี้ แกงขี้เห
ว้
ะ
ล็กปลา
าว
ใส่เนื้อปลาค่ะ ค่ะ
หอมกรุ่นเชียว
หอมกลุ่นเลยค่ะ
ข้าวหอมๆของเราอยู่นี่ค่ะ มื้อเที่ยงคงจะได้เวลาแล้ว
สำหรับสามแม่แซ่ซ้องวันนี้นะคะ เสร็จสมบูรณ์ค่ะ ได้อาหารทานกันอร่อยอร่อยกันไปเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ ใน EP ต่อไปนะคะ
ค่ะ
ผ่านมาทางนี้อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชม แล้วก็ให้กำลังใจพวกเรานะคะ
ใช่ค่ะ
โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลรัษฎาค่ะ
ค่ะ
สืบสานภูมิปัญญาด้านอาหารของภูเก็ตค่ะสำหรับวันนี้คงจะต้องลาด้วยอาหารเลิศหรูด้วยเพียงเท่านี้ก่อน
ค่ะ อืม
พบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้
ค่ะค่ะ EP หน้าค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 สามแม่รออยู่นะคะ
นะคะ